Rainy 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 เรนเรนี่คุณอาเกิดอะไรขึ้นยก่เหรอเป็นนิทูผีหรอกผีเป็นผีผู้หญิงแกะคะ่ค่ะเขามานั่งที่เตียงของเรนนี่อ่ะและเขาก็เรียกชื่อเรนนี่ด้วยคนะ่ะคุณอาเรียกร้องความสนใจอีกตามเคยนะ เนนี่ไม่ได้เรียกร้องความสมนใจนะคะคุณห่อหาอะไรคะต้นเหตุที่ทำให้มันเห็นภาพหลอนอคุณปู่คิดว่าเรนนี่เล่นยาเหรอคะเปล่านะเปล่านะคะคุณปู่เรนนี่ไม่เคยแตะกระต ом ของพวกนั้นเลยอะ่ะฉันก็ไม่คิดว่าแกจกล้ายุ่งกับสิ่งที่ฉันเกลียดแต่ที่ฉันคิดไม่ออกก็คือว่า อะไรมาทำให้แกเพียได้ถึงขนาดนี้เดี๋ยวก็ทำตัวเป็นแม่มดหมอผีเดี๋ยวก็เห็นผีในนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่ว่าคือหลานแค่ฝันร้ายนะคะคุณพ่อเอ่อไม่มีอะไรแล้วค่ะทุกคนแยกย้ายไปนอนค่ะไปนอนค่ะบักกูอินเตอร์